สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะนภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆเป็นงานลายโฮลราชินีไหมสุรินทร์กันค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันเป็นผืนแรกนะคะ เป็นงานผ้าไหมแท้ทอมือ 100%ค่ะพี่ๆค่ะผืนแรกเลยนะคะ ผืนนี้เป็นอ้วนแจ้งว่าเป็นงานไหมบ้านค่ะ เขาจะเรียกว่าลายโฮลพิกุลค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าสีฟ้าสวยสดใสมาก ทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะ เป็นงานสามตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตร ผ้าหนาทอแน่นค่ะพี่ๆค่ะ มีจั่วแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,200 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อกันเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่รายงานลายโฮราชินีไหมสุรินทร์ค่ะ พี่ๆคะผืนนี้ท้องผ้าเป็นท้องผ้าสีเขียวนะคะ เป็นงานไหมบ้านสวยงามมากค่ะพี่ๆคะเชิงด้านบนเขาจะมีริมแดงเล็กน้อยนะคะ พี่ๆคะสามตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆที่สำคัญเป็นงานไหมบ้านด้วยค่ะพี่ๆคะมีจั่วให้พี่ๆด้วยนะคะ สวยงามมาก ขนาดผ้า1คูณ2เมตร อบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานโทนสีเขียวนะคะ กด 2 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,200 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อในผืนที่ 3 นะคะ เรายังอยู่ในงานลายโฮลค่ะ ราชินีไหมสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะเป็นงานสีดำค่ะ โทนขาวดำค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ท้องผ้าดำสนิทค่ะพี่ๆผ้าเงาหนาแน่นค่ะ มีจั่วโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะ มีจั่วให้พี่ๆด้วย ขนาดผ้า1คูณ2เมตร อบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานขาวดำนะคะ กด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,200 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 4 นะคะ เรายังอยู่ในงานลายโฮราชินีไหมสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านค่ะพี่ๆค่ะงานไหมบ้านริมแดงค่ะ ริมแดงเล็กน้อยเห็นไหมคะไหมบ้านเขาจะมีปมๆในตัวท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะสีท้องผ้านะคะจะเป็นน้ำเงินอมม่วงค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ก็มีจั่วแบบโบราณให้พี่ๆด้วยค่ะนี่ค่ะไปจั่วแบบโบราณให้พี่ๆด้วย ขนาดผ้า1คูณ2เมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆสวยงามค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในผืนนี้นะคะ กด 4 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,200 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนนี้เป็นผืนที่ 5 นะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นริมแดงด้วยนะพี่ๆค่ะริมแดงเล็กน้อย